วชิระ1304
วชิระ85 33
วชิระ85 33เนี่ย
ร่วมแยกพิชัยตรวจสอบว40แบบ
ร่วมแยกพิชัยกรณีว40ศูนย์วชิระ1305
วชิระ85 ขออนุญาตครับ
ได้ยินได้เลย
80 74 87 4ได้ยินหรือไม่80 74 80 84 80 74 ว2ข้อความ
ว6วชิระ13 5
วชิระ80 533ว10แยกพิชัย
วชิระ85 33ว10ที่เกิดเหตุสามแยกพิชัยศูนย์วชิระ1306
ถลอกเล็กน้อยครับ
ถ้ามันเลี้ยวปุ๊บถ้าคันขาวไม่หลบใครนะ มันต้องใช้น้ำหนัก
อันนี้ได้มา194อันนี้ได้มา194
ปริมาณ194ประเด็น
พร้อมเลยมา310ว10แยกพิชัย เหตุว40ว8เพิ่มเติมว00
แยกได้
แยกพิชัยสามแยกพิชัยเป็น
ว13ถูกต้อง
ตอนนี้ว10ที่เกิดเหตุว40กัน
ปริมาณ194ว10สามแยกพิชัย กรณีว40ว8เพิ่มเติมว00 กรุงเทพ13
อะไร
ดูในกระเป๋าดิดูในช่องดิ โอ้ยอย่าเพิ่งเรียกพี่ยังไม่ว่าง
เอาอะไรนะเอาอะไรพรบใช่ไหมพรบครับพรบครับพรบ ติดไหมแฟนพี่อ่ะโทรแจ้งไหม
238
บอกรอที่ติดรอที่
ผมแจ้งจากมนุษย์อยู่
เบอร์เดิมไหมเนี่ย
952
เฮ้ยโอ๊ต
อย่าโทรมาลูกสาวเลยเดี๋ยวตกใจหลายคนลูกสาวเรียนอยู่เปล่า
มันส่งเปาโลได้อยู่แล้วนี่
ทำงานแล้วเขาจะออกมาจากที่ทำงานสิแฟนที่ออกมาแล้วนี่ ถามให้ถึงไหนแล้วนะ
เก็บวอ8ยัง เก็บแล้วนะ
ชนคู่กรณีอยู่นี่
คันไหนอะคันไหนอะ คันแดงอะสีฟ้าเนี่ย
หน้าได้ไหมรถเมล์มันเลี้ยวไม่พ้น
เอา20 ว4กับรหัสอะไรบ้างเลย จากรถลาดตระเวน คันที่10 ว25ตรวจสอบเหตุ501ซอยสหกรณ์6 พร้อม ปริมา183ปริมา311ป8เพิ่มเติมว00กรุงเทพ1308
คดีที่มา194
ปริมา194เตร
เพิ่มเติมนะเป็นจยกับจยว40กัน เบื้องต้นเจ็บหญิง1รายกู้ภัยดุสิต001ว10อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือ
งานเนี่ยประสานงานเข้า PDX กิ้งเลย PDX มาทางตรงนี่มาทางเอกไอ้
มาทางตรงแล้วก็ไอ้ที่มาทางนี้เลี้ยวมา
โอเลี้ยว
ขับรถ ระหว่างขับรถนะขับรถผมไม่ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์ออกขวามอเตอร์ไซค์ออกขวา
แล้วตกลงมาได้ไหมหรือว่าไง
มารู้เปิดกล้อง
เดี๋ยวผมจะเอาไป ได้เอาไปแล้วให้ไปเดี๋ยวไปใช้
บ้านไหนบอกให้เลย
เอาโลครับ พี่ถ่ายบัตรประชาชนเขาไว้
เขาอยากไป
โอเค
พี่เขาอยากไปทหารพันศึกเขาก็
ได้
อยากไปทหาร
ไม่พี่ติดนะครับอุบัติเหตุนะครับใช้พรบก่อนอย่างแรกนอกจาก เหนือประกันสังคมเหนือ30 บาทนะ ครับใช้พรบก่อนอย่างแรกแล้วก็ต้องสำรองจ่ายอีกที อันที่ผมไปส่ง
ไม่รู้เขาบอกไปเอาไปสอน
ที่เราสำรองจ่าย เราบันทึกประจำวันไปเท่านั้นเอง
เคลียร์อะไรจบ
พรบเบื้องต้นนะครับคุ้มครอง30,000
เรียกแล้วแต่ว่า
30,000นะครับวงเงิน30,000เท่านั้นเอง
ใช้พรบไปก่อน
ใช้พรบเป็นสิ่งแรกเลย
สามแยกพิชัย
เดี๋ยวเบอร์แรกเบอร์กันไว้นะครับ
ไม่รู้นะตำรวจมัน
ไห
วไหมครับยังไหวไหมครับ
งั้นเดี๋ยวเราจะเต้นเชอร์
ระวัง กำลังจะพูดเลยไม่ทันแล้ว ยกเหรอ
เดี๋ยวผมจะลองดู
พี่เพิ่งให้ตำรวจ แล้วเบอร์คู่กรณี
นั่นอะไรเดี๋ยวคู่กรณีไป
แล้วไปที่ไหน
ไปครับพี่ไปส่งไหนอ่ะ
ไปส่งเปาโล
ผลโยธินครับ
เอาโลไปก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวแฟนเขาจะมาเอารถผมจะได้บอก
ได้
เมื่อกี้พี่เขาใช้เบอร์ผมโทรไป
ใช้พรบครับบอกแฟน
เปาโลนะพันควายนะ
รถนี่มันจะไปสอนออยู่แล้วไม่เหรอ
เดี๋ยวมัน
รถไปสอนอ
ค่าเสียหายเรื่องชี้ถูกชี้ผิดก่อน
รถไปสอนอป่ะ
ที่เรื่องรถมอเตอร์ไซค์ที่ยังไง จะให้ยกไปสอนอหรือว่าจะให้ ให้แฟนมารับนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวจอดไว้บนฟุตบาทฝากร้านนั้นไว้
กุญแจรถด้วยพี่ไปเดี๋ยวกุญแจรถ
กุญแจ
ฝากที่ใคร
ได้
กุญแจพี่จะฝากซื้อไปกับตำรวจ เอาที่ไป
กุญแจเอาไว้ที่ผม แล้วเดี๋ยวเอา
เอารถกันไปแล้วไปโรงพยาบาล
ให้พี่เอาที่สอนอนะเดี๋ยวพี่ไปที่สอนอ
ได้กุญแจที่ผมฝากไว้ที่สอนอนะบอกแฟนพี่นะ
เดี๋ยวถ้าแฟนเข้ามาเดี๋ยวผมบอกให้
ได้
เพราะมือถือพี่เขาแบตเงินหมด
พี่อยู่ร้านไหน
ผมอยู่เกษมสุขนี่
นี่แสนสุขนี่
ตรงนี้ใช่ไหมถ้างั้นฝากกุญแจไว้ที่ร้านพี่
ได้ง่ายกว่า
ใช่เพราะเดี๋ยว
ไม่ต้องวน
จะออกเองไง
ได้เพราะผมโทรหาเขาแล้วแหละเขาไม่รับสงสัยคุณขับรถมาอยู่
พี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเดี๋ยวเขาติดต่อตอนนี้พี่ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลก่อน
เอาโลนะ
พี่ไปก่อน
โอเค
ผลครับ
นี่ของพี่ใช่ไหม
ครับพี่ผมนะครับ
เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วแหละทางเขาขับยังไงใครเป็นขยับ
ขยับขยับ
ขยับ สอนอประกันเขา
พี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแฟนพี่มาเดี๋ยวผมโทรติดต่อให้เขาคิดตัวแล้วเขาไม่รับ
ช่วยหน่อยครับ
มา
สูงนะ ช่วยกันยก
ยก
เอายัง
เอา ไปเดี๋ยว
โอเค
ประกันตามไปสอนอได้ไหม
เดี๋ยวจะให้เขาตามไปสอนอเลย
ขึ้นออกไปนู่นเลย
บอกว่าสอนอเนี่ย เดินตามตรงไปเลยเจอแยกไฟแดง
กรุงเทพ1313
ไม่หนีหรอกไม่หนีหรอกหนีไม่ได้หรอกไม่หนีรับรองไม่หนีเดี๋ยวผมอยู่นี่
พี่ตำรวจอยู่นี่
เขากลัวหนี
ไม่ต้องกลัวหนีไม่ต้องกลัวหนีเขาคุยตำรวจแล้ว
อยู่ระหว่างกลับรถใกล้ว22ที่หมายชดีกรุงเทพ13
คดีที่มา194
กิโล490เปลี่ยน มีลูกข่ายใกล้ว10แล้วเป็น ตรีกรุงเทพทราบ แจ้งเป็นข้อมูลปริมา226กรณียาปนาว18รับแจ้งเป็นรถพยาบาลจะ15รถพยาบาล ฝั่งตรงข้ามปากซอยติวานนท์12เปรน74ปริมา226เปรน74เปรน ตอนนี้ว่า40สามแยกพิชัยบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายดุสิต001นำว25ลงพเปาโลพหลโยธิน 8074 85 3 3เมื่อว40ที่เกิดเหตุว47ปกติเป็น จากกรณีเหตุว40สามแยกพิชัย ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งราย1401นำ15รพเปาโลพหล ได้รับบาดเจ็บคือวัชระ8533ในวันที่7 6 3 6.